มอร์นิ่งค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอ้า คุณแม่ออกกำลังกายทุกยามมื้อเช้าเลยบ่
ทุกวัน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 ้ทุกวัน
โอ เดี๋ยวเราออกกำลังกายขึ้นแต่สะพายกระเป๋านำ
หนึ่งเขาให้กินกาแฟหนึ่งเขา
คุณตากับคุณยาย คุณตาเนี่ยโคตรสวนรอบบ้านทุกยามมื้อเช้าเลยบ่คะ
อืมอืมอืม
โอ้ ก็บอกแล้วเราตีคะพ่อ
พอแล้วกำลังรถทดสายเหลือต้องสองสาย
โอ้
เหลือสองสาย
เป็นสายเป็นสาย
มันจะเป็นสายสายยาวไปฟุตเลาะหัว
มานี่เสียงจักจันห้องนี่คือสิคือสิว่ามีลมดอกเนาะบานนี้เนาะ จักจันแน่นกแน่ยามมื้อเช้าพี่น้องอันนี้ก็สิเบิดแบบว่าเบิดเบิดหนาของไอ้ลมแล้วนะคะ คิดว่าจะเข้าแต่หน้า ฤดูร้อน
เสียปลั๊กเนี่ย เฝ้าที่ละ
ยายแดงมามามาว่าสันสิไปกินกาแฟน้ำอยู่ว่าสัน เออเพิ่นก็เลยว่าบ่ทันได้เสียบปลั๊กอยู่เพิ่นว่า เออเพิ่นสิเสียบปลั๊ก เอามื้อนี้เพิ่นคือตื่นสวยแท้มื้อนี้ เพิ่นสิเกี่ยวหญ้าให้งัวค่ะพี่น้องบ่อนใดอ่อนเพิ่นก็ให้งัว ดีอีหลี
เลยนั่งหันละนั่งหันละ
ค่ะขอบคุณค่ะ เพิ่นว่านั่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิส่งกาแฟมาสู่กินเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็น ตรงข้ามบ้านนะคะบ้านสาวป๊อปนะคะ เออเอามื้อนี้อันเขาเจ้าเพิ่นคือบ่ทันมาขายของมื้อนี้ คุเที่ยนี่เพิ่นตื่นแต่เช้าแล้วเด้พี่น้อง ข้างบ้านเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าปกติ ปกติตื่นแต่เช้า แต่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ กำลังตั้ง กำลังตื่นมาแต่นครพนม นี่ร้านทาง ไปหยอกร้านค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งบ้านเพิ่น ไว้นี่เด็กกำลังสิไปกิน ยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้ายายแดงนี่น่ารักจังเลยยายแดงนี่ ยายแดงนี่มีชงกาแฟให้ด้วย ว่าจะถือหัวสิแจกยายแดงจักแสนอยู่ ซื้อลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยบ่ถือดอก ขอบคุณค่ะเห็นบอกคุณส่งกาแฟให้พี่น้อง ส่งกาแฟเบิ่งขีดตะเวนกำลังขึ้น อ้าว อ๋อลืมเป่า
มันมาบ่ได้ปลาพ่อโตว่า
ผู้ใด
น้ำลึก
ตี้
น้ำมันหลาย
โอ้
มันงาม มันไปใจหมองใดไรไรมันบอกเขาหมอกแหเนี่ยมันกิน้กิน
โอ
ว่าแหนี่ก็มันเป็น เสียด
เออ บ่ได้
เราโอ้ยเราควร เออนี่ก็สาธุ
โอ้ได้กินเหล้าขวดหนึ่ง
เราควรใหญ่ที่เป็นเลยภาษากู
อืม
เป็นเลยปลาพ่อโต
จักคนมาจักคนยายแดงรายงานว่าปลาอยู่สระ
ต้มระบบพ่อแต่เล็กไม่ใช่ใส่ยาใจไม่ใช่อะไร
มันเลิก ต้มแล้วเอามาให้แล้ว อยู่ในตู้
บ่
เออ แกงใส่บักหอย อยู่ในตู้บ่ได้กินบ่ พี่เพิ่นบ่ให้เรากินบ่
หอย บ่หอยที่ว่าจะแต่ละ
ซื้อมาจากตลาด
นี่ มันจักบาทอ่ะ
คุณ ซื้อมาจากตลาดไอ้เครื่องใน
เก้าบาทป่ะ
บ่รู้บ่รู้เปเปเป็นผู้ซื้อ
แต่ละเท่า มันแกง่วงบางใส่สักจาน นี่สารใหญ่ง่วงเบา
มีบ่ โอ
มีเนาะ
้ สิได้ไปงมแล้วบัดนี้ มื้อนี้ล่ะสิไปก่นกะปูมื้อนี้ไปก่นกะปูเด้อมื้อนี้
มันลงกลับไป
กำลังลุก บ่สบายเป็นไข้เมื่อคืนนี้
ใช่เลยใช้หนังมา ใส่จุดตัด
พี่น้องยามมื้อเช้า
เราไปใจรถ <laughs> ไวกว่า เราไปใจเนาะ
อืม ตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ สิเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะพี่น้อง
ไม่ใส่ล่ะ ที่นาก็สุก ใช้รถ
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ
มีหนาวะ
มีมีมีไปไปเกี่ยวหญ้าไปเกี่ยวหญ้าอยู่ในบ้านนั่นล่ะ จิบกาแฟยามมื้อเช้า สิฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรง ยายแหล่กำลังตื่น เมื่อวานนี้ แกะผักขี้เหล็กยายแดงเพิ่นก็เก็บมาให้เด้เพิ่นเก็บผักขี้เหล็กอยู่ต้นนี้ ผักขี้เหล็ก อันนี้ต้นมะตะกบ จริงๆแล้วอัน ปล่อยไว้นี่ก็ได้กินหน่วยกินหมากมันพร้อมเลยจริงๆน้องก้อยก็มักมาแบบว่า ไอ้ มันต้นใหญ่แม่เพิ่นก็เลยตัดออก น้องภูมิตัดออก เอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรง พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิเฮาสิมีกิจกรรมอิหยัง ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า